สำหรับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก่อนหน้านั้นได้โพสต์ภาพไปเดทกับลูกสาวน้องพิพิมสองคน แต่งานนี้ชาวโซเชียลและแฟนคลับของพ่อส้มและแม่ต่ายต่างก็เข้ามาถล่มคอมเมนต์กันรัวๆ อาทิเช่น แน่นอนว่าแม่ต่ายเป็นคนถ่าย ใครเป็นคนถ่ายกันนะ แก้วน้ำมีสามใบ จัดที่นั่งแบบนี้ไปกับหม่ามี้ต่ายแน่นอน พ่อส้ม แม่ส้ม ลูกส้ม รอรูปสามคน พ่อแม่ลูกอยู่นะคะ จานชามสามชุด แก้วสามใบ แม่ต่ายมาชัวร์ งานนี้แฟนคลับต่างก็ลุ้นกันใหญ่เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าน้องพี่พิมพ์คงจะดีใจมาก ที่ได้เจอคุณพ่อ หลังจากที่คุณพ่อลุยงานหนักมาหลายวัน และน้องพี่พิมพ์ก็คือกำลังใจที่ดีของคุณพ่อด้วยเช่นกัน ล่าสุดคุณพ่อทิมก็ได้โพสต์โมเมนต์น่ารักกับลูกสาวอีกครั้ง โดยโพสต์แคปชั่นระบุว่า พี่พิมพ์ห่วงสุขภาพพ่อ บังคับพ่อออกกำลังกาย พ่อไม่ค่อยอยากไปเลยครับ งานนี้แม่ต่ายถึงกับอดไม่ไหว โผล่คอมเมนต์ทันทีว่า ให้พี่พิมพ์มาบังคับแม่บ้างค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอีกรอบ อาทิเช่น แม่ไปกับพ่อเลยค่ะ น้องพี่พิมพ์จะได้คุมทั้งสองคน ไปออกกำลังกายด้วยกันเลยค่ะทั้งสามคน แม่มาเม้นพ่อน่ารัก แม่ต่ายน่ารักที่สุดเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ